ไว เป็นประธาน
คุณไวๆนี่ชื่อไทยชื่อพุทธชาตินะ
ใครน้อมนบพนมจบพร้อมไปกับประธาน กี่ภพชาติก็จะได้เป็นผู้นำเสมอ เพราะว่าเรายินดีในการกระทำดี ของประธานในพิธีเราถือว่าเป็นผู้นำบุญ เป็นธรรมดาของโลกเนาะ สัตว์ก็ต้องมีจ่าฝูงมนุษย์ก็ต้องมีหัวหน้ามีผู้นำ การกระทำใดๆก็ต้องมีผู้นำเสมอ
เน็ตมันไม่ดี
ก็คราวต่อไปเจ้าหน้าที่ที่ดูแลธูปเทียนนะเอา สำลีชุบขี้ผึ้งหรือยาหม่องก็ได้ป้ายนิดหนึ่งจะได้ติดไวเนาะ พอดีผมไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้ ไม่เป็นไรครับเป็นการฝึกว่าคุณไวๆมีสมาธิดีมากโมทนาบุญแล้วนะถึงจะเป็นชาวมาเลเซียฮ่องกง ไต้หวันหรือว่าสิงคโปร์ก็ยังอุตส่าห์ มาร่วมบุญไปทุกวัดนั่นที่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระพระปฏิบัติดี เป็นผู้ที่มีความมั่นคงในการสร้างบุญ นะฮะถึงแม้ว่าจะ บ้านจะอยู่ไกล แต่หัวใจ อยู่ในประเทศไทยเนาะขอให้ความเคารพในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา
เมื่อคืนเขาก็ไปวัดประลมทั้งกวนเลยนะคนมาเลทุกคน
ท่านครับเดี๋ยวเรากราบพระเสร็จแล้วสมาทานศีลรับศีลเสร็จ เราฟังพระธรรมเทศนาก่อนนะครับหลวงปู่คำแปลงปุณณชิท่านจะเป็นองค์แสดงธรรมเนาะเอาของดีสุดยอดเลยนะ ฟังธรรมแล้วเราจะได้ภาวนาเกิดปัญญาขึ้นมาช่วงนี้เชิญทุกท่านกล่าวถวายดอกไม้ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลรับศีลพร้อมกันจากสาธุ สาธุ กล่าวพร้อมกันนะ อิมินา สกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิป ชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ไมค์หลวงปู่คำแปลงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเรียบร้อยนะครับต่อไปนี้เราก็อาราธนาธรรมเพื่อที่ได้ให้หลวงปู่ท่านได้มีเมตตาให้แสงสว่างทางจิตทางใจของเราขอเชิญทุกท่านอาราธนาธรรมพร้อมกันจ้ะ พระมาจะโลกาธิปติสห โอ้เดี๋ยวโทษทีผมลืมไป ขอศีลก่อนขอศีลก่อน ผมลืมไปขออภัยนะโทษทีโทษที อ้าวพวกเราขอศีลพร้อมกันขอศีลซะก่อนถึงฟังธรรมนะ เชิญทุกท่านอาราธนาศีลจ้ะ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิติตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สา
สีเลนะโภคสัมปทา
ธุ สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุครับลำดับต่อไปนี้เมื่อเราเข้าถึงพระรัตนตรัยเข้าถึงไตรสรณคมเรามีศีลแล้ว ผู้ให้ผู้รับลำดับต่อไปนี้ก็ขอเรียนเชิญศรัทธานาบุญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ได้ฟังพระธรรมเทศนาเพื่อให้เกิดแสงสว่างทางปัญญา
ขอผมออกนะ
จึงเรียนเชิญทุกท่านได้อาราธนาธรรมพร้อมกันนะสาธุ พระมาจะโลกาธิปติสหัมปติ กะอัญชลีอธิวรังอายาจถา สันติทัพพกาปาลทัพพชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
วัดสังฆทาน มีพิธีกรรมทางศาสนา ประจำทุกๆเดือน ถ้าพูดถึงเทศ ก็เทศทุกๆเดือน ฉะนั้นแม้แต่ พระพุทธเจ้า ตรัสรู้เป็นพระพุทธโพธิสัตว์ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ก็เทศหรือประกาศคำสอน ของพระองค์อยู่ครบ 45 ปี พระองค์จึงปรินิพพาน ฉะนั้นเมื่อ พระพุทธเจ้าประกาศคำสอน พระองค์ก็สอนให้คน ที่เลื่อมใส หรือพอใจฟังคำสอนของพระองค์ พระองค์สอนแล้ว ก็ให้คนที่เลื่อมใสศรัทธา ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้า ยืนยาวมาถึงพวกเรา ก็เพราะคน ของพระพุทธเจ้าสอนให้ดีแล้วปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นเมื่อตกทอดมาถึงพวกเรา วันคืนเดือนปีผ่านมาจนถึงปัจจุบันขณะนี้ เราทั้งหลายที่รับ ตกทอดคำสอนมา เรารักษากติกา อะไร ในจิตในใจของตัวเองให้ได้เต็มที่ เราทำความดีอะไรเพิ่มไปบ้าง เดือนผ่านมาปีใหม่ตั้งขึ้น มกราคมภามีนาเมษาจนถึงปัจจุบันนี้ผ่านมาแล้วหลายเดือน เราทำความดีอะไรเพิ่ม เราให้ทานเพิ่มขึ้นไหม รักษาศีลเพิ่มได้หรือเปล่า สวดมนต์เพิ่มได้ไหม ก่อนที่เราจะ หลับจะนอนแต่ละวันแต่ละคืนเราทำความดีอะไรเพิ่มบ้าง ศีลเราเคยอธิษฐาน ในลักษณะไหน คำสอนของพระศาสดาพระองค์วางวิธีให้เราทำคือดีหลายหลายวิธี ให้ทานก็ถือว่าทำความดีรักษาศีลก็ถือว่าให้ทำความดี สวดมนต์ภาวนาก็ถือว่าทำความดีถ้าพูดเป็นภาษา ทั่วไปก็คงว่า ทำบุญโดยวิธีต่างๆให้ทานก็ได้บุญเพราะการเสียสละ รักษาศีลก็ได้บุญเพราะสำรวมทั้งกายทั้งวาจาและใจ ถ้าสวดมนต์ไหว้พระก็ถือว่าบริกรรมภาวนาเพราะสาธยายบทสวดเกี่ยวกับคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเป็นบทสวดสรรเสริญ ต่อองค์พระศาสดาเจ้าของพระศาสนาเช่นเราสวดพุทธคุณอิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธขึ้น ถ้าหากเราสวดถึงเราสวดไปก็เป็นการบริกรรมภาวนาแต่ถ้าหากจะแปลให้ได้ความเราก็แปลไม่ได้เพราะเป็นภาษาตำรา แต่ถ้าหากเราสวดแล้วใครรู้เมื่อเราสวดขึ้น เทวดารู้ทุกชั้นเพราะคำนี้ เทวดาฟังมาก่อนเราที่เราจะสวดแต่นี้เมื่อเราสวดขึ้นเทวดาก็ฟังรู้เรื่อง เมื่อเทวดาฟังรู้เรื่องเทวดาก็จะอนุโมทนาในการที่เราสวด เมื่อเราสวดอิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธขึ้น เทวดาก็จะรู้ว่าอันนี้เป็นเสียงสาวกของพระโคดม เขากำลังสรรเสริญคุณของพระโคดมอยู่อันนี้เราได้บุญหลายๆต่อเพราะเราสาธยายก็เป็นการบริกรรมภาวนา เทวดารู้เขาก็อนุโมทนาบุญกับเราอีกต่อหนึ่ง ฉะนั้นเมื่อเราสวดมนต์หรือสวดคาถาบทไหนก็แล้วแต่พอสวดขึ้นถึงแม้เราจะแปลไม่ได้ ทุกบททุกคำสวดแต่เทวดาฟังรู้เรื่อง
ที่หลังเดินอ้อมข้างหลังนะ
ฉะนั้น เราทั้งหลาย ที่ รับมรดกตกทอดมาถึงขณะนี้เราทำความดีอะไรบ้างแต่ละวันแต่ละวัน ถ้าไปพูดถึง ศาสนาบางศาสนา เขาสาธยายบทสวด อย่างไปประเทศอินโดนีเซีย ไปฟังประเทศอินโดนีเซีย เขาสวด วันหนึ่ง5 รอบ ถามพระบอกว่าพระตอบว่าเสียงอะไรคือ ทำไมดังบ่อยนักในประเทศอินโดนีเซียไปประเทศอินโดนีเซียมาเพิ่งกลับมา 2-3 วัน ฉะนั้นเมื่อไปอยู่กลางวัน ได้ยินเสียงดังข้างโน้นดังข้างนี้ในเมืองจาการ์ตา แล้วก็ถามพระว่าทำไมมีเสียงสวดบ่อยๆเสียงดังบ่อยๆแล้วก็ทั่วไปในเมืองจาการ์ตา พระตอบว่า เสียงเขาสรรเสริญของศาสนาอิสลาม หลวงปู่คำแปลงพอได้ยินแล้วก็เลยคิดถึงว่า ศาสนาพุทธเนี่ย ประเทศไทยคนไทย สวดมนต์ วันหนึ่งกี่ครั้ง ถ้าหากไปเทียบ กับ ประเทศอินโดนีเซีย เขาเทศเขาสวดวันหนึ่ง5 ครั้ง แต่ประเทศไทยอาจจะ ประมาณ2 ครั้งเช้าเย็น เนี่ยถ้าหากพูดถึงความดีเนี่ย หรือวิธีการสรรเสริญ เจ้าของพระศาสนาคือพระศาสดา ห่างกันขนาดไหน ของเราสองเช้าเย็น บางทียังขี้เกียจอีกไม่ก็ได้สวดอ้างโน่นอ้างนี่ อันนั้นของเขาอ้างไม่ได้เพราะวันหนึ่งเขาจะสวดให้ครบ5 ครั้งแต่ละวัน ทำอันนี้เป็นกิจวัตรประจำ ฉะนั้น ประเทศไทยคนไทยสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าเจ้าของพระศาสนา สองเวลานี้ก็ยัง ขาดขาดเกินเกินไม่ได้เต็มที่ ฉะนั้น เราทั้งหลายปีใหม่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ขอฝากชาวพุทธว่า ข้าพเจ้า ต่อไปนี้จะพยายามสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระอริยสงฆ์ จะให้ได้มากขึ้นกว่าปกติที่ผ่านมา
มันมาทำอะไรตอนนี้เนี่ย
แม้แต่จะนอนก็จะขออธิษฐานศีลก่อนนอนหลับฉะนั้นเมื่อเราทำความดีตามคำสอนของพระศาสดาแล้วความดีก็จะส่งผลให้เราไปสู่สถานที่ที่เราต้องการคือได้รับความสุขในปัจจุบันชาตินี้และถ้าหากเราพลัดพรากจากชาตินี้ไปแล้วคือตายจากชาตินี้ไปความดีอันนี้ก็จะส่งผลให้เราไปเกิดในสถานที่เราต้องการเป็นต้นว่าสวรรค์บางชั้น ฉะนั้นถ้าหากเราทั้งหลายต้องการไปในลักษณะนี้ ขอให้ทำความดีให้เกิดขึ้นทางกายทางวาจาของตัวเองให้ได้แต่ละวันแต่ละวัน ฉะนั้นนั้นที่สุดนี้ขอความดีบารมีที่เราทั้งหลายกระทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขณะนี้ขอความดีทั้งหลายจงคุ้มครองรองรับปกปักรักษาตลอดอานุภาพของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสากลโลกสากลจักรวาล จงดลบันดาลให้ทายกทายิกาลูกหลานทั้งหลายจงมีความสุขกายสบายใจตลอดชั่วอายุขัยของแต่ละคนแต่ละคนด้วยเถิด
สาธุ